รถยนต์นอกจากจะเป็นยานพาหนะพาเราไปได้ทุกที่ ยังสามารถเป็นตัวช่วยยามขัดสนเงินทอง ด้วยวิธีการคือการนำรถไปขอบริการสินเชื่อจากธนาคารต่างๆ ข้อดีของการใช้รถเพื่อแลกเงินนั้น คือเมื่อเราได้เงินมาแล้ว เรายังสามารถใช้รถได้ต่อ แม้เราจะนำรถไปเป็นหลักประกันสินเชื่อ ซึ่งหากใครจะใช้บริการ อันดับแรกตรวจสอบอายุก่อนคำนวณดอกเบี้ยสำหรับรถเก่าหรือรถที่มีอายุมาก อาจจะต้องยอมจ่ายดอกเบี้ยที่สูงกว่ารถใหม่ โดยผู้ให้บริการจะกำหนดอายุรถสูงสุดที่จะมาใช้เป็นหลักประกันไว้ไม่เกิน 10-15 ปี โดยการให้สินเชื่อจะอยู่ที่ 80-90% ของราคาประเมินรถยนต์ ที่พิจารณาจากยี่ห้อรถ รุ่น และระยะเวลาการใช้งานค่ะ
ถ้าเป็นรถบรรทุกใหม่นะครับก็เริ่มต้นที่ 8% ต่อปีนะครับถ้าเป็นรถเก๋งรถกระบะ สินเชื่อทะเบียนรถก็เริ่มต้นที่ 6% ต่อปีนะครับหรือว่า 0.5% ต่อเดือนที่เหลือก็คิดตามปีของรถนะครับก็แล้วแต่ถ้าเกิดรถมีอายุมากหน่อยก็เรทก็จะขึ้นตามอายุรถไปนะครับ
จากนั้นเอกสารพร้อมง่ายต่อการอนุมัติ หากผู้ที่ขอสินเชื่อต้องการยื่นเอกสารเพื่อขอสินเชื่อเพิ่ม ก็สามารถทำได้โดยการใช้หลักประกันเดิม แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นลูกหนี้ที่ดี ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้ สำหรับเอกสารที่ใช้จะมีเพียงทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน หลักฐานแสดงฐานะทางการเงิน และรถยนต์ต้องปลอดภาระหนี้ มีชื่อตัวเองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในเล่มทะเบียนค่ะ
ค้ามีผลประวัติในการผ่อนสินเชื่อที่อื่นดีจริงๆก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เราไม่ขอคนค้ำเลยแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่มาแล้วประวัติที่อื่นอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เราก็อาจจะขอคนค้ำประกันเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการการปล่อยสินเชื่อของเรา ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับจริงๆก็มีโอกาสที่ค้างที่ finance หรือว่าที่ธนาคารอื่นบ้างแต่เราก็ยังสามารถให้บริการสินเชื่อได้แต่เราแค่ขอความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงว่าเขามีคนค้ำประกันให้นะครับถ้าเป็นสินเชื่อทะเบียนรถเก๋งรถกระบะ จริงๆคือภายในวันได้เงินนะครับ คือเราสามารถตรวจสอบลูกค้าตรวจสอบเอกสารได้ภายใน 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็โอนเงินให้ลูกค้าภายในสิ้นวันได้ เอกสารที่ต้องเตรียมก็คือ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนและก็ทะเบียนรถนะครับการขอเพิ่มสามารถทำได้แต่ว่าต้องหลังจากมีการผ่อนชำระกับเราไประยะหนึ่งถ้าเกิดมาขอสินเชื่อเดือนนี้เราอาจจะขอดูประวัติอีกหน่อยนะครับอีก 5-6 เดือนแล้วเลย6เดือนไปเราอาจจะมีการนำเสนอให้ลูกค้าที่ดีนะครับรับวงเงินเพิ่มได้นะครับ
สุดท้ายรักษาสิทธิ์เช็คราคาตลาดก่อนเซ็นรับเงิน การขอสินเชื่อรูปแบบนี้ผู้ขออาจตรวจสอบราคารถยนต์เองก่อนได้ โดยการเข้าไปตรวจสอบกับเต็นท์รถ ราคาประมูลรถใช้แล้วจากธนาคารที่เราจะไปขอสินเชื่อ ซึ่งแต่ละที่จะมีวิธีการคำนวณสภาพรถ ระยะเวลาการใช้งานเอาไว้แล้ว อย่างน้อยก็เพื่อเป็นแนวทางในการเข้าไปต่อรองขอสินเชื่อจากธนาคารค่ะ